สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ในเกมรถไฟนะครับพุ่งซึ่งผมชอบเกมรถไฟมากเลยครับ แบบนั้น จริงๆครับ อุ้ยมีมีรถไฟด้วยมีรางรถไฟ อันนี้ผมเคยดู ดูจากในการ์ตูนนะครับ นั่นไงรถไฟมาแล้วว้าวพวกเรารถไฟมาแล้วเอาเอ๊ะทำไมมันติดบั๊กวะ มาแล้วโอ้เจ้าโอ้จะจะเบรกอีกว่ามันเบรกไม่ได้เห็นบอกว่ามันเบรกไม่ได้ครับอ่าดูถ้าเกิดไม่เชื่อ มาแล้วมันมาแล้ว จื้อเบรกเบรกไม่อยู่แล้วครับเอชี เบรกไหมเบรกไหมเบรกไหมเบรกสำเร็จเบรกแล้วอู้ผมเบรกได้สำเร็จนี่ถอยแม่มเลย ถอยแม่มเลย ถอยแม่มเลย ถอยไปรอด้วยไปรอด้วย ไปด้วยไปด้วยไปด้วยไม่ให้โว้ยไม่ให้หรอ แล้วก็ผมเป็นผู้โดยสารแทนครับเป็นไงล่ะผมฉลาดไหม มาดูดูหน้าตาของรถไฟกัน เฮ้ยอยากรู้จังเลยว่าเขาจะไปข้างหลังยังไงอ่ะลองดูกัน ทุกคนถ้าเกิดไม่เชื่อ มาแล้วอืดเบรก เบรกเบรกได้ไหม เบรกได้ไหมเบรกได้ไหมหรือว่าเบรกไม่ได้ เบรกไม่ได้หรือว่าเบรกได้ โอ้โห โอเคนี่คือจุดเริ่มต้นของเรา ใช่ปะ หรือไม่รู้ทำไมผู้ใหญ่คนนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นของเราใช่ไหม ไม่รู้เราไปดูรถไฟกำลังจะไปแล้ว ตอนนี้นะครับรถไฟมา ไปแล้ว มาเดี๋ยวเดี๋ยวดูล้อของรถไฟกันผมชอบเลยครับ
เฮ้ยเพื่อนทำดีๆหน่อยสิโอ้ยไม่สนเว้ย
ล้อของรางรถไฟ เอ้ยแป๊บนึงนะ นี่ครับนี่ครับ อ้าวอ้าวอ้าวอู้ผมเป็นนูบครับผมเป็นนูบครับ นี่ครับนี่ครับ โอ้ฉันจะไปทางนี้สิเนาะ เน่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 เออจึบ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  จึบจึบจึบโอ้เบรกเอียดอ้าวเบรกไม่อยู่แล้วครับมาทำไงดีโอ้ชิบหายแล้วพี่
โอ้เพื่อนนี่มันรถไฟนี่โอ้ใช่ทุกคนรถไฟมันมาแล้วอย่าบอกนะว่ามันชนเข้ากับตรงนั้นโอ้ชิบหายแล้วว่าพวกเรารีบเบรกแล้วไม่เบรกแล้วไปสนด้วยไม่มีที่เบรกด้วยว้า
ชิบหายแล้วแม่จ๋าโอ้เพื่อนก็รีบเบรกสิวะเบรกไม่อยู่แล้วจ้ารีบเบรกเร็ว เบรกเร็วเบรกไม่อยู่แล้วจ้าว้า อือ เออยังยัง reset ไม่ได้อะวู้ผมนี่มันฉลาดโคตรจริงๆเลยครับ โอเคมา จึ๊บ นี่ครับนะอ้าวทำไมไม่เสียงวะเอ๊ะแป๊บนึงครับท่านผู้ชม จมอืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อะไรวะ อะไรวะ ยี่อะไรวะ จึ๊บจึ๊บไปทางนี้ จากนั้นก็หรือว่าเขา restart ใหม่วะ อย่างไรก็มีเสียงอยู่ ตอนนี้นะครับรถไฟไป แล้วก็เบรกอ้าวเบรกไม่อยู่แล้วครับโอ้ยเพื่อนรีบเบรกแล้ว มันเบรกไม่อยู่แล้วชิบหายแล้วก็รีบเบรกสิวะเออกำลังจะเบรกอยู่ไอ้เหี้ยเออก็ไม่รู้เหมือนกันสิว่าจะเบรกถึงหรือเปล่า เบรกเออขอบคุณเทพเจ้าคอยที่เบรก โอ้ โอเคเรียบร้อยถึงแล้ว ไอ้เหี้ยมึง พาไปไม่ได้ restart ใหม่อู้ดีไงครับเนี่ยโอ้ผมชอบเลยว้า อะไรวะเนี่ย อันนี้คือ รถไฟที่มีล้อขนาดนี้นะครับนะผมชอบเลยผมชอบเลย สามารถปั่นได้ใช่ไหม โอ้โหดีนะที่พอดีถ้าเกิดถ้าเกิดไม่พอดีแล้วก็ตายกันหมดแน่ขอบอกไว้ก่อนเถอะจริง โอเคได้เวลาขึ้นขึ้นรถไฟนะครับนะถ้าเกิดทุกคนมาเล่นก็เล่นได้นะครับเดี๋ยวพิมพ์ชื่อไว้นะครับว่า ว่ารถไฟหนึ่งแปดอะไรก็ไม่ อะไรก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวขอขอไปดูก่อนโอเคเลือกไปได้เลย โอ้ go go we go no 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 ผมไม่ go ครับรีบไปแล้วสิโอเค นี่คือล้อของรถไฟ ที่ปรากฏการณ์ในธรรมชาติตอนนี้นะครับรถไฟไปแล้ว อู้ตอนนี้นะครับนะ รถไฟกำลังจะไปในที่สุด เดี๋ยวนี้นะครับนะรถไฟกำลังจะไปที่
เฮ้ยเพื่อนตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วโอ้ใช่ใกล้จะถึงแล้วก็ต้องรีบเบรกนะ
ในที่สุดโอ้ผมอยากขับรถไฟบ้างอะแต่ Robux ผมมันน้อยอะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเติม Robux ก่อน
เออใช่ก็ต้องรีบเบรกเออชึบฉันหมดแล้วโอ้โห
จืมนี่นะครับนะคือล้อขับรถไฟอู้นี่มันเจ๋งมากเลยครับผมชอบมาก
นี่มันสุดมากเลยครับอ๋อ เราก็ต้องรีบเบรกนะเออมันใกล้จะถึงแล้วอีกนิดเดียวใช่
นี่นะครับนะ โอ้จะ drift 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 ไปทางนี้ drift ไปทางนี้
มัน
จื๊บอ้าวเบรกไม่ทำงานโอ้ชิบหายไม่มีที่เบรกด้วยเขาเขาลืมใส่ที่เบรกมาโอ้ชิบหาย
มันเลยก็อีกนิดเดียวอ่ะอู้ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วอู้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เออชึ
ปุ๊บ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 รถไฟมาแล้วจ้า
บอืมโอเคมัน นี่กำลัง
โอ้พวกเรารถไฟมันมาแล้ว
มีปัญหาเรื่องเอาไม่มีที่เบรกโอชิบหายแล้วเพื่อนเอาเรีย
ชิบหายแล้วจ้า พวกเราหลบแล้ว
เรียบร้อยคงตายไปทั้งสองคนแล้วจ้าโอชิบหายแล้วว้า
ชิบหายแล้วพวกเรารีบมาแล้วว้า เรือเลยเฮือ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเจอเจอแบบนี้เลยทำให้กลายเป็นแบบนี้ เคยได้ยินไหมรถไฟในหนึ่งแปดเก้า หนึ่งอะไรนะเก้าห้าแบบนั้นครับ นี่ไง นี่ไงเคยเห็นไหมโอ้ผมอยากขับแต่ไม่พอไม่มี Robux ก็เฮียอะไรบ้าที่สุดในโลกเลย เฮียมึงเข้าไป เฮ้ย อยากขับรถไฟอ่ะอาจจะ แต่ก็ต้องขับรถไฟก็ต้องเสีย Robux ว่ะไม่เอาอ่ะ Robux น้อย Robux แค่สิบห้าเองขอบอกไว้ก่อนเถอะจริงๆ โอ้ยทำไมมันลื่นตลอดเลยวะ โอเคได้เวลาขึ้นขึ้นก่อนเลยเพราะว่า สามารถคุยกับคนอื่นไม่ดูด้วยนะคะถ้าเกิดไม่เชื่อดู อย่างเช่นไอ้ม้าบ้าอยู่นี้ นี่นะ นี่มันจะเป็นม้านะครับนะโอ้ผมอยากขึ้นรถไฟอ่ะ ไข่ไข่อะไรวะไอ้เจ้านั่น โอเค มาเริ่มกันเลย ไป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 เดี๋ยวก็ต้องรออีกยี่สิบแปดนะ นาทีแล้วครับโอเค มันเป็นอย่างนี้นะครับนะ ลักษณะอันนี้ผ่านมานานและแบบนั้นนะครับนะ จึ๊บอืม โอเคเดี๋ยวรอก่อน มามาแล้ว โอเคตอนนี้นะครับนะรถไฟกำลังจะไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูก่อนนี่ไงโอ้ผมชอบขับรถไฟ ตอนนี้นะ ครับนานุบกำลังจะขับรถไฟเออชึบ นี่ไงรถไฟ เออชึบแป๊บนะ จุ๊บโอ้ดีแล้วครับดีแล้วครับนี่ เดี๋ยวโอ้โหมันเล็งยากว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอออย่างนั้นแหละ อย่างนี้อย่างนี้เอออย่างนี้แหละ โอเคทุกคนโอ้ชิบหายแล้วรีบเบรกสิเบรกไม่อยู่แล้วจ้าโอ้ชิบหายแล้วอะไรเบรกอ่ะไม่สนผมจะไม่เบรกเราจะปล่อยไว้แบบนี้แหละโอ้ไอ้เหี้ยโอ้บ้าที่สุดในโลกเลยว่ะ โอ้เทพเจ้าคอยรถไฟตกดินตกดิน ดินบ้านแกดิ โอ้ยสามารถขึ้นมาได้ด้วยครับถ้าเกิดไม่เชื่อดู อีไปไปไป ไอ้พอพอพอ โอ้ยอืมมารีบไปสิบ้ากระโดดด้วยเออ เย่เอาหน่อยหน่อยขี่ม้าได้ด้วยโอ้โหเจ๋ง อุตสาหกรรมของของเราก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับท่านผู้ชม อย่างนี้ก็เป็นนิดหน่อยหลังนั้นแบบ โอเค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 เออเอาจริงละเอออ้อยอ้อยอ้อยมันมันก็ชอบเป็นแบบนี้นะครับนะอ้อยอีอี โอ้ยมันก็ขึ้นยากจังเลยวะ เออเออ โอ้ย เออ โอ้โหเวลาใกล้จะใกล้จะไม่เหลือแล้วก็ต้องรีบไปเสียครับโอเคอีกหนึ่งรอบผมผมจะเปลี่ยนคลิปและโอเคเรียบร้อยจึ๊บ อืมโอเคมานั่งกับผู้ชายบ้าคนนี้แหละ โอเคนี่ เดี๋ยวดูบรรยากาศข้างนอกก่อนอือหือยิ่งสมัยโบราณโบราณโบราณมากเลยครับ อย่างนั้นไงบอกเลย เฮ้ย ผมน่าขี้เกียจทำคลิปจริงๆแบบนั้นนะครับนะเลยก็ต้องมาอัดคลิปให้ ให้ทุกๆให้ทุกๆคนให้ได้ดูนะครับนะ แบบนั้น นะครับ แบบนี้ครับโอ้ผมชอบอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ยปวดหัวแล้ว โอเค ตอนนี้นะครับอันนี้ผมชอบแบบนี้มากๆ เดี๋ยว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 ยังไงวะ นี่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 โอ้รถไฟ กำลังจะไป อ่ะจึ๊บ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  โอเคนี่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 เออจึ๊บเน่แบบนี้นะเดี๋ยวให้รถไฟมันเลี้ยวก่อนจะได้มองชัดๆเอออย่างนั้นแหละ
โอ้เพื่อนใกล้จะถึงแล้วรีบรีบเบรกแล้วใช่รีบเบรกแล้วไม่สนด้วยผมไม่เบรกเพราะว่าไม่มีที่เบรกโอ้ชิบหายแล้วเราจะทำไงดีอ่ะมันใกล้จะถึงแล้วเพื่อนรีบเบรกแล้วไม่สนเว้ยมันไม่มีที่เบรกอ่าเรียบร้อยั
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นแล้ว เน่เน่เน่รถไฟกำลังไปแล้ ว โอ้ยรีบเบรกสิว่าเบรกไม่อยู่แล้วคร บไม่มีที่เบรกครับเราจะเบรกยังไงล่ะไอ้เหี้ย
เรียบร้อยครับได้ตายซะ สามคนสี่คนห้าคนอ่าเรียบร้อยครับเอ้ยนี่มันอะไรอ่ะอู้จอยอู้อ้าวโอ้
ไม่เบรกไม่ได้ครับโอ้ชิบหายแล้วครับ bye bye แล้วครับ bye
ชิบหายแล้วไปแล้วจ้าอี